ตะเปนในปี1080หลังกำเนิดพระเยซูนี่คือแผ่นดินที่แตแกแยกด้วยสงครามระหว่างชาวคิดเตียนและชาวมัวบาทหลวงผู้หนึ่งกำลังวิงวอนต่อพระเจ้าได้โปรดส่งคนมาช่วยเหลือพวกเขาด้วยเพราะตอนนี้สตัตได้ทำลายบ้านเมืองของพวกเขาจนเหลือแต่ซากบ้านเมืองผู้คนถูกทิ้งให้บาดเจ็บและขณะที่บาทหลวงกำลังสิ้นหวังอยู่นั้นได้มีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาช่วยบาทหลวงเขามาพยุงบาทหลวงให้ยืนขึ้นโดยชายคนนี้เขามีชื่อว่าลอตติโก เขาได้เข้ามาช่วยเหลือบาทหลวงแบ,บกกลางเขนแล้วก็พาบาดหลวงไปที่กลางหมู่บ้านที่นั่นมีนักรบแขกมัวมุสลิมถูกจับตัวไว้ได้โดยกองทัพของชาวคิดเตียนลอริโกกล่าวกับหลวงพ่อไปว่าเขาเสียใจที่มาช่วยหมู่บ้านไว้ไม่ทันแต่เขาสามารถจับตัวหัวหน้าของพวกมันที่มาโจมตีหมู่บ้านไว้ได้ซึ่งลอริโก์กำลังจะเดินทางไปแต่งงานที่เมืองหลวงแต่ว่าผ่านมาทางนี้พอดี และเจอเข้ากับกองทัพแขกมัวที่เข้าป้อนหมู่บ้านอลอริโกก็เลยตัดใจจะกลับบ้านส่วนเรื่องแต่งงานของเขานําเฉลยชาวมุสลิมกลับไปกับเขาด้วยซึ่งพอกลับไปถึงเมืองวิวาบ้านของเขาก็มีชาวคิดเตียนจํานวนมากที่โกรธแขนแขกมัวมาดักรอจัดก,การเฉลยพวกนี้พ่อของอลอริโกที่มารับลูกชายก็บอกให้ชาวบ้านหยุดก่อนแล้วพ่อของอลอริโกก็ถามไปว่าไปแต่งงานแล้วไหนเจ้าสาวแล้วที่กลับมาด้วยนี้คืออะไรของควรแต่งงานหรือ,อยังไง อลอริโก้จึงบอกพ่อไปว่าเชเลยพวกนี้เขาย,ยกให้พ่อเป็นคนจัดการแต่พ่อก็ปฏิเสธให้อลอริโก้จัดการเพราะเขาเป็นคนจับพวกมันมาได้ส่วนชาวบ้านก็บอกให้แขวนคอซะส่วนแม่ทัพแขกหมวกก็บอกว่าอยากฆ่าก็ฆ่าเขาเลยเพราผอมที่ตายอยู่แล้วแต่ชาวมุสลิมจะกลับมาแก้แค้นแล้วพวกเจ้าจะต้องพบกับความตายอันได้เสียสยองแล้วก็มีทหารม้ากองหนึ่งขี่ม้าเข้ามาหาอลอริโก้ผูดนำกองทหารก็คือออโดเนต ออโดเนสเขาได้ทราบข่าวเรื่องที่ลอดิโก้จับตัวพวกทหารแขกมั่วม,มาได้ออโดเนสจะพาตัวเฉลยไปให้กับกษัตริย์เฟอร์ดินานทำการแขวนคอที่เมืองหลวงแต่ลอดิโกก็บอกไปว่าเขาจะไม่ตัวเฉลยกับออโดเนสออโดเนสก็บอกว่าได้ถ้าลอดิโก้จะแขวนคอเฉลยที่นี่กษัตริย์ก็คงไม่ว่าอะไรเพราะว่าจะตายที่นี่ก็มีค่าเท่ากันแต่ว่าลอดิโกกลับบอกไปว่าเขาจะไม่ฆ่าเฉลยพวกนี้การฆ่ากันไปกันมาไม่จบสิน้นจะทําให้ประชาชนต้องอยู่กันอย่างหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่าวันไหนพวกวอชเลนจะกลับมาแก้แค้นลอริโกไม่อยากจะเห็นการสูญเสียอีกแล้วออโดเนีได้ยินอย่างนั้นก็เตือนเขาไปว่าการทําแบบนี้มันถือว่าเป็นกระแต่ลอริโกก,ก็ไม่ฟังและเดินไปหาเฉล์ที่เป็นผู้นําของแขกมัวเขาบอกให้ผู้นําแขกมัวและให้สาบานว่าจะไม่โจมตีเมืองของกษัตริย์ฟอนีดานอีกซึ่งผู้นําคนนั้นก็รับปากเขาจะไม่โจมตีลอริโกจึงเอามีดมาตัดเชือกเพื่อปล่อยให้ผู้นําแขกมัวไปพร้อมทหารของเขา และการทําแบบนี้ของลอริโกนั้นมันก็ทําให้ชาวบ้านต่างพากันไม่พอใจเพอพวกเขานั้นเคยถูกพวกแขกมัวบุกเผาทาลายบ้านเมืองแม้ชีวิตคนที่พวกเขารักมันจึงเกิดความแค้นที่ไม่อาจจะให้อภัยพวกแขกมัวได้แต่ลอริโกเขาก็ไม่คิดอย่างนั้นเขามองถึงอนาคตที่มันจะเกิดสงคารามขึ้นทั้งใหญ่และมันจะทําให้ชาวบ้านพวกนี้ต้องตายในสนามรบก็เป็นได้สำหรับลอริโกเขามองว่าเขาทําถูกแล้ว ส่วนผู้นำแขกมัวก็บอกว่าพวกเขานั้นมีคําเรียกนักรบผู้มีวิสัยทัศน์หรือความกล้าหาญว่าเอลซิดแต่เขาก็ขอ,อยกฉายานี้ให้กับลอริโกผู้นำแขกมัวบอกว่าเขาชื่อมูตาเมีนเป็นผู้นำของเมืองสลาก,กูซ่าเขาขอสัญญาว่าจะมอบมิตรภาพให้กับลอริโกและกษัตริย์เฟอร์นิดานหากเขาผิดคำสาบานขอให้เขาไม่ตายดีส่วนฉเฉลยอีกคนก็คืออันคาเดอรเจ้าเมืองวาเลเซียเขาก็รับปากเหมือนกันลอริโกจึงทําการปล่อยตัวพวกเขา ซึ่งออโดเนที่เห็นอย่างนั้นเขาก็บอกกับลอดิโก้ไปว่าเจ้าทําแบบนี้ก็หมายความว่าต้อมีความผิดฐานกบฏแล้วก็ให้ลอดิโกไปพบกับกษัตริย์ที่เมืองหลวงเพื่อรับการตัดสินโทษแล้วออโดเนก็ขี่ม้ากลับไปในทันทีตาฉากไม่ยังเมืองหลวงออเดเนรีบควบม้าและเข้ามาแจ้งเรื่องของลอดิโกต่ออัศวินกูก้บัลลังของกษัตริย์ที่มีชื่อว่าเขากอเมสออโดเนได้เล่าทุกอย่างให้เขากอเมสฟังและลอดิโกก็ได้กลายไปเป็นกบฏไปแล้ว ซึงเขาก่อเมเขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าจีเมนและเธอก็คือคนรักของรอลิโก้นั่นเองคนที่รอลิีโก้จะมาแต่งงานด้วยจีเมนกําลังรอการมาถึงของรอลิโก้คนรักของเธอเพื่อทั้งสองคนจะได้แต่งงานกันแล้วพ่อของเธอก็เข้ามาบอกว่าจะไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้นและจีเนนจะต้องเลิกกับรอลิีโก้โดยที่พ่อไม่ได้บอกเหตุผลเลยว่าทําไมทั้งคู่จะแต่งงานกันไม่ได้จีเมนรักพ่อของเธอมากแต่ว่าเธอก็รักรอลิลีโก้มากเหมือนกัน เธอคิดว่าเรื่องนี้พ่อไม่มีเหตุผลที่จะมาห้ามทั้งคู่ไม่ให้รักกันโดยที่เธอไม่เข้าใจพอที่ทําแบบนี้เธอก็เดินหนีออกไปจากห้องไปในทันทีพอออกมานอกห้องเธอก็ได้เจอกับออโดเนตจริงๆแล้วออโดเนตเขาแอบชอบจีเมนมาโดยตลอดแต่เธอไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่าเพื่อนจีเมนจึงถามออโดเนตไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับลอริโกออโดเนตจึงเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่ลอริโกเป็นกบฏแล้วก็บอกให้จีเนนั้นเลิกกับลอริโกซะแล้วมาโคกับเขาแทน แต่จีเมนเธอก็ไม่เชื่อและก็ไม่คิดว่าอลอริโกจะทําแบบนั้นได้ด้วยอลอริโกเขาเป็นคนลักแผ่นดินซื่อสัตว์ต่อกษัตริย์ฟอร์นิดานอย่างมากอลอริโกไม่คิดทําแบบนั้นแน่หลังจากนั้นเขาก่อเมรและออเดเนตก็ได้เอาเรื่องนี้ไปทูลในกษัตริย์ฟอร์นิดานจนทำให้กษัตริย์จะเรียกอลอริโกเพื่อมาสอบหาความจริงว่ามันจริงเท็จแค่ไหนกัน จนหลายวันต่อมาพ่อของลอริโกได้เดินทางมาเพื่อพิจารณาคดีที่ลอริโกเป็นกระบฏพิจนารณาคดีต่อกษัตริย์เฟอร์นีดานลอริโกต้องรออยู่อีกค้องโดยเขาไม่ได้เข้ามารอคำพิจารณาโทษจีเมนที่รู้ข่าวเธอก็รีบเข้ามาหาลอริโกทั้งสองเข้ากอดกันจีเมนถามลอริโกเรื่องที่ลอริโกได้ปล่อยตัวเฉลยไปลอริโกก็บอกว่าเขาทำเพราะว่าเขาอยากยุติการฆ่าฟันระหว่างชาวขีดและชาวมุสลิมเขาอยากจะให้ทุกชีวิตได้อยู่อย่างสงบสุข ส่วนทางด้านท้องพระโลงที่กําลังทําการพิจารณาคดีเขาก่อเมธพ่อของจีเมนก็กาลังกลาวหาโทษว่ารอดีโก้นั้นเป็นกระบฏซึ่งดอนดีเอโก้พ่อของรอดีโก้คุณนางแห่งเมืองวีว่าก็บอกว่าเขาก่อเมธนั้นโกหกและตะโกนเสียงดังว่าเขาก่อเมธโกหกทาให้เขาก่อเมธนั้นโกรธมากที่กล้าตะคอกใส่หน้าของเขาเขาก่อเมธจึงใช้ถุงมือตบไปที่หน้าเพื่อเป็นการท้าดวลการพิจารณาคดีจึงต้องหยุดลงแค่นี้ก่อนแล้วในคืนนั้น ลอริโก้ก็ไปหาเขากอเมตที่ห้องนอนของเขาก่อเมตลอริโก้มาขอร้องให้เขากอเมตนั้นไปขอโทษพ่อของเขาเพื่อมอบเกียรติให้พ่อของเขาด้วยแต่ว่าเขากอเมตก็บอกชัดเจนว่าไม่เขาจะไม่ขอโทษเด็ดขาดด้วยเหตุนี้ลอริโก้จึงทําการท้าดวลกับเขากอเมตแทนพ่อของเขาเขากอเมตรับคําท้าทั้งคู่จึงเข้าต่อสู้กันโดยที่เขากอเมตไปถึงอัศวินแชมป์ของัตริฟอร์เนีานเขาจึงมั่นใจว่าจะสามารถชนะลอริโก้ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่ทว่าตัวเองนั้นไม่ได้หนุ่มเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วและนั้นก็ทําให้เขากอ่อเม็ดได้พ่ายแพ้แก่ลอริโกโจนเขานั้นถูกสังหารในที่สุดจีเมนที่ได้เห็นการตายของพ่อเธอรู้สึกโกรธลอริโกไปอย่างมากด้วยความรักที่มีให้ลอริโกมันได้กลายมเป็นความแขน้นเธอสาบานว่าจะแก้แค้นลอริโกให้ได้และนี่ก็เป็นจุดจบความรักของเธอที่มีต่อลอริโกแล้วในเวลาต่อมากษัตริย์ลามโลแห่งอารากอนก็ได้เข้ามาหากษัตริย์ฟอริดานเพื่อทวงเดินแดนเมืองคาลาฮอลา โดยสองกษัตริย์ไม่มีทางออกที่ดีถ้าจะทําสงครามกันมันก็ต้องล้มตายกันอีกสองฝ่ายกษัตริย์รามิโลจึงได้ท้ากษัตริย์ฟอร์นิดานให้ส่งคนมาทําการประลองกันถ้าฝั่งไหนชนะฝั่งนั้นก็ได้ของคลาฮอล่าซึ่งที่กษัตริย์รามิโลมาท้าในตอนนี้ก็เพราะว่าเขากอเมดแชมป์คู่บรรลังคนปัจจุบันของกษัตริย์ฟอร์นิดานนั้นพึงโดนลอรดลิโกสังหารไปทําให้ตอนนี้กษัตริย์ฟอร์นิดดนไม่มีคนเก่งจะไปทําการท้าประลองลอรดลิโกเห็นว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นกเเพราะขาอง ขาจึงขออาสาพปทําการประลองแต่กษัตริย์เฟอร์นิดดนก็ไม่อนุญาตเพราะพอว่าลอริโกนั้นไม่เคยมีประสบการณ์ในการประลองมาก่อนแต่ว่าลอริโกก็บอกว่าตัวเขาเองนั้นสามารถเอาชนะเขาก่อเมรได้ในการดวลมันก็แสดงได้ว่าเขาเก่งกว่าเขาก่อเมดแชมป์คู่บัลลังคนเดิมแต่ก็หมาดที่จะทำหน้าที่นี้เจ้าชายอันฟองโซลูกชายคนรองของกษัตริย์เฟอร์นิแดนก็บอกกับพ่อว่าลอริโกอาจจะขี้โกงก็ได้ตอนท้าดวลก็เป็นได้ แต่ว่าเจ้าชายซานโชพี่คนโตก็บอกว่าเขารู้จักอลอริโกมาตั้งแต่ยังเด็กอลอริโกไม่ทําเรื่องแบบนี้แน่ที่ชนะบาได้ก็แสดงว่ามีฝีมือรจริงๆกษัตริย์จึงเริ่มคิดมันอาจจะเป็นเพราะฝีมือของอลอริโกก็เป็นได้สุดท้ายแล้วกษัตริย์ฟอนีดานก็ให้อลอริโกเป็นตัวแทนท้าทําการประลองเพื่อเมืองคาลาฮอล่าแล้วการประลองก็ได้ถูกจัดขึ้นด้วยกติกามีอยู่ว่าเป็นการท้าประลองแบบไม่มีการยอมแพ้ให้สู้กันจนถึงตายโดยนักสู้ที่มาจากอาลากอนก็คือ ดอนมาตินยอฝีมือของอารลากอนผู้ชนะการดวลมาแล้วถึงเจ็ดครั้งและแล้วการประลองก็ได้เริ่มต้นขึ้นทั้งสองฝั่งควบมาพุ่งทวนเข้าหากันการประทะก,กันรอบแรกก็ยังไม่มีใครเป็นอะไรยังเสมอกันอยู่รอบสองและรอบสามผ่านไปทั้งสองคนก็ยังอยู่บนหลังมา้าจนรอบที่สี่ทั้งกูควบมาเข้าหากันอย่างรวดเร็วแต่รอบนี้อลอริโกก็โดนเข้าซัดเต็มๆจนเขาในตกจากหลังมา้าซึ่งดอนมาตินก็เข้าจะมาสามเพื่อจะเอาให้ถึงตาย อลอริโก้ก็โดนเล่นงานจนคนในสนามต่างคิดว่าอลอริโก้ต้องโดนฆ่าตายแน่แต่อลอริโก้ก็ใช้โอกาสจัดการดอนมาตินยุตโตจกหลังม้ามาได้ทั้งสองโดนดับกันบนพื้นต่อต่างฝ่ายก็ต่างต่อสู้เพื่อต้องการชีวิตของคู่ต่อสู้แต่สุดท้ายอลอริโก้ก็ได้โอกาสฟันเข้าที่หลังของดอนมาตินและจัดการแทงซ้ำไปอีกจนเขานั้นถึงแก่ความตายอลอริโก้เป็นฝ่ายชนะมาได้ที่สันเฟอร์นีดานจึงได้ของคาราฮอลาตามกฎที่ตกลงกันไว้ ดึงจากการที่กษัตริย์ฟอร์นิดดนนั้นได้เห็นความกล้าหาญและเสียงตายเพื่อชาติของลอดิโกกษัตริย์ฟอร์นิดดนจึงตัดสินโทษที่เขายังมีความผิดเรื่องการก,ะกะ่อกบฏทต่อไปลอริโกไม่มีความผิดฐานก,ะกะ่อกบฏเพราะว่าถ้าเขานั้นเป็นกบฏจริงๆคงไม่มารับอาสาดวลเพื่อชาติบานี้และก็ได้แต่งตั้งให้ลอลิโกนั้นเป็นแชมป์อัศวินคู่บัลลังคนใหม่จากนั้นลอริโกก็ได้รับภารกิจแรกในตำแหน่งใหม่นั่นก็คือกุมกันเจ้าชายซานโชไปทำภารกิจต่างเมือง วยลอริโกเป็นห่วงจีเมนที่สูญเสียพ่อไปเขาจึงทูลขอกษัตริย์ไปว่าหากเขากลับมาจากงานนี้ได้ขอให้เขานั้นได้แต่งงานกับจีเมนคนรักของเขาเพื่อเป็นการดูแลนางที่ต้องเสียพ่อไปเพราะเขาจึงกษัตริย์ไม่ได้ขัดอะไรและอนุญ,ญาตตามนั้นแต่ว่าทางจีเมนนั้นตอนนี้เธอไม่เหมือนเดิมแล้วจากความรักที่มีมากมันได้กลายเป็นความเกลียดชังถึงขั้นอยากจะให้ลอริโกได้ตายเธอต้องการจะล้างแค้นพืพ่อของเธอเอง จีเมนเธอจึงตัดสินใจแอบไปตกลงกับออโดเนตเธอบอกให้ออโดเนตน้นฆ่าโรลลิโก้ให้ได้ถ้าทําสําเร็จเธอจะยอมแต่งงานกับออโดเนตซึ่งออโดเนตเขาก็รักจีเมนและอยากแต่งงานกับเธออยู่แล้วทําให้ออโดเนตนานเขาตอบตกลงในทันทีเขาจะทํางานนี้ให้สําเร็จแล้วขบวนขององค์ชายก็ได้เริ่มขึ้นพวกเขาเดินทางผ่านหุบเขาผ่านโขดหินและเริ่มรู้สึกได้ว่ากํลาลังมีอะไรซ่อนตัวอยู่หลังโขดหินพอหลังจากนั้นไม่นานก็มีกลุ่มคนได้บุกเข้าโจมตีพวกเขา พวกมันคือกลุ่มของออโดเนสเป้าหมายที่แท้จริงก็คือลอริโกขบวนของพวกเขากำลังย่ำแย่อย่างนนาแต่สู้ต่อไปก็คงได้ตายกันหมดแน่แต่ก็มีคนยกกองทัพมาช่วยได้ทันและคนที่มาช่วยก็คือมูตาเมีนจากเมืองซาลากุซาคนที่ลอรดิโกเคยปล่อยตัวไปกองทัพของมูตามสามารถขับไลพ่พวกมันไปได้และก็รู้ว่าออโดเนสเป็นคนวงการเรื่องนี้และสามารถจับตัวออโดเนสมาได้ ลอริโก้ขอบคุณมูตามีที่มาช่วยได้ถูกเวลามูตามีนก็บอกว่าเพื่อสหายแล้วเขายินดีจนออเรเนที่จับตัวมาได้เขาก็บอกความจริงไปว่าจีเมนคนรักของลอริโก้ได้สัญญาว่าถ้าฆ่าลอริโก้ได้ถ้าจะยอมแต่งงานกับเขาลอริโก้ได้ยินบาปนั้นเขาก็กดเป็นอย่างมากและพุ่งเข้ามาดึงออเรเนตตกมาจากหลังมา้าแล้วจะฟันเพื่อจะฆ่าเขาทิ้งเจ้าชายชานโซที่เห็นอย่างนั้นก็บอกว่าเอาเลยฆ่ามันให้ได้ฆ่าคนทรยศนีซาแต่ว่าลอริโก้ก็หยุด แล้วก็บอกให้ปล่อยออโดเนสไปเขาบอกและสอนเจ้าชายซานโชว,ว่าจะเป็นกษัตริย์ต้องรู้จักเมตตาและภารกิจการเดินทางของพวกเขาก็สําเร็จลงลอริโกกับมาแต่งงานกับจีเมนตามที่เขาเคยขอกับกษัตริย์เอาไว้แต่ว่าก็ไม่ได้ราบเื่นรักกันเหมือนเก่าจีเมนเย็นชาท่าเหมือนลอริโกไม่อยู่ในสายตาของเธอโดยลอริโกเขาเข้าใจความรู้สึกดีที่ต้องมาแต่งงานกับคนที่ฆ่าพ่อของตัวเอง โรลิโก้ก็สัญญาว่าเขาจะไม่แตะต้องตัวนางจนกว่านางจะเต็มใจแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมหลังจากนั้นจีเมนก็ตัดสินใจแยกไปอยู่คนเดียวที่สำนักชีเพื่อทําให้จิตใจของตัวเองสงบลงและในเวลาต่อมากษัตริย์เฟอร์นีดานก็ได้สิ้นพระชนลงแต่ว่าก่อนตายกษัตริย์ตัดสินใจแบ่งดินออกเป็น3ส่วนให้กับลูกทั้ง3คนได้ปกครองเจ้าชายซานโชได้ของแคตติสเจ้าชายอันฟองโซได้รองลีออน ส่วนเจ้าหญิงเอาลากาน้องสาวคนเล็กได้ของคาลาฮอลาแต่นานคือปัญหาที่ตามมาของลูกทั้งสามคนโดยเจ้าชายซานโชเป็นพี่คนโตเป็นองค์รัชทายาทเขาขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากพ่อแต่กลับไม่ได้ปกครองเมืองทั้งหมดทําให้เจ้าชายซานโชก็ไม่ยอมเขาจะต้องปกครองดินแดงทั้งหมดต่อจากพ่อตามสิทธิ์รัชทายาทของเขาเพราะว่าประเทศจะแบ่งแบบนี้ไม่ได้ส่วนทางการเจ้าชายอันฟองโซก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่าพ่อได้มอบดินแดนให้กับเขาแล้วและนานทำให้สองพี่น้องเริ่มบากหมางใจกัน <G ül> จนทําให้ออนฟองโซตัดสินใจชักมีดมาเพื่อจะฆ่าพี่ชายของตัวเองเพื่อจะได้มาเป็นกษัตริย์ซะเองแต่ว่าสานโชสามารถเอาชนะอันฟองโซมาได้และสั่งให้จับตัวอันฟองโซไปขังที่คุกที่เมืองซาบูลาและความเป็นพี่น้องของตะ้งคู่นั้นก็ได้จบลงและในระหว่างที่ทหารกําลังนําตัวของเจ้าชายอันฟองโซไปที่เมืองซาบูลาลอริโกผู้ได้ปฏิญ,ญาณตนเอาไว้วา่วาจะปกป้องลูกๆของทุกคนของกษัตริย์เฟอร์นิดานเขาก็ได้บุกเข้ามาช่วยเจ้าชายอันฟองโซและสามารถจัดการทหารคุ้มกันได้ทั้งหมด เจ้าชายอันฟังโซปลอดภัยจากนั้นก็พาเจ้าชายไปอยู่กับเจ้าหญิงออรลากาที่เมืองคาราฮอลาเพื่อเป็นที่หลบซ่อนตัวตหลังจากนั้นเจ้าชายซานโชก็ได้ทราบข่าวเขาก็ยกกองทัพมาที่คาลาฮอลาสั่งให้น้องสาวส่งตัวอันฟังโซมาให้กับเขาไม่เช่นนั้นเขาจะบุกเข้าโจมตีเมืองเจ้าหญิงจึงได้ไปขอให้ลอริโกช่วยพวกเธอลบก,กับซานโช แต่ว่าลอริโกก็ทําไม่ได้เพราะว่าเขาได้สาบานปกป้องลูกทุกคนของกษัตริย์ฟอนิดานเขาไม่สามารถช่วยอีกฝั่งเพื่อทํำลายอีกฝั่งได้ดูเหมือนว่าถ้าคู่เริ่มไม่มีความหวังที่จะชนะซานโชได้ทําให้มีลอริโกในการนํากองทัพแล้วก็มีขุนนางเก่าแก่ที่เคยรับใช้กษัตริย์ฟอนิดานเขามีชื่อว่าดอฟอร์ดเขาได้เข้ามาหาเจ้าหญิงและเขาเสนอตัวจะไปรอบสังหารเจ้าชายซานโชเพื่อให้อันฟองโซได้เป็นกษัตริย์ ถึงเจ้าหญิงก็ตอบตกลงเพราะเธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้วถ้าไม่ค่าพี่ชายคนนี้เธอและอันฟองซก็คงถูกฆ่าตายแน่ดอลฟอร์ดก็เริ่มแผนการเขาได้ออกไปพบกับเจ้าชายซานโชและก็บอกไปว่าเขารู้จักทางลับที่จะสามารถเข้าปราสาทคาราฮอล่าได้ซานโชก็ถามให้ผลไปว่าทำไมต้องมาช่วยเขาด้วยดอลฟอร์ดก็แซงบอกว่าเขานั้นไม่ต้องการเห็นสงครามกลางเมืองอยากให้เรื่องบาดหมางในครั้งนี้ได้จบลงโดยเร็ว ซานโชจึงยินดีจะรับความช่วยเหลือจากดอฟอร์ดแต่ก็บอกให้ดอฟอร์ดพาเขาไปดูดอฟอร์ดพาซานโชไปดูทางลับที่ปราสาทคาราฮอลา่าพอมาถึงใกล้กับประตูลับดอฟอร์ดก็ชักมีดออกมาแล้วก็แทงซานโชทันทีแล้วตัวเองก็วิ่งหนีเข้าไปในประตูลับแต่ว่าลอริโกที่เห็นพอดีเขาก็เปิดประตูลับออกมาแล้วก็ฆ่าดอฟอร์ดตายลอริโกจึงวิ่งไปดูอาการของเจ้าชายซานโชแต่สุดท้ายเจ้าชายซานโชก็ไม่รอด ากการที่เจ้าชายซานโชนันนี้ตายไปทําให้อันฟองโซได้ขึ้นมาเป็นกรรษัตริย์ตามธรรมเนียมในงานราชาพิเศษแต่งแต้งเจ้าชายอันฟองโซเป็นกรรษัตริย์ทุกคนล้วนคุกเข่าให้กับกรรษัตริย์คนใหม่ยกเว้นคนเดียวนั่นก็คือลอริโกเขาได้กล่าวกับทุกคนไปว่าเขาจะไม่ยอมรับกรรษัตริย์ที่มาจากการฆ่าพี่น้องตัวเองโดยเขาคิดว่าเจ้าชายอันฟองโซต้องอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารเจ้าชายซานโชแน่นอน โริโกบอกให้กษัตริย์อันฟองโซสาบานต่อพระคัมภีรไบเบิลว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารเจ้าชายซานโชอันฟองโซที่ยินคำกล่าวหานี้เขาก็กดเป็นอย่างมากยิลโริโกยามเกียดเขาต่อหน้าทุกคนซึ่งที่จริงแล้วอันฟองโซก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าคนที่สั่งการแล้วก็วางแผนทั้งหมดนั่นก็คือเจ้าหญิงออรากากษัตริย์อันฟองโซยอมสาบานต่อพระคัมภีไบเบิลต่อหน้าทุกคนว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารเจ้าชายซานโช เมื่ออันฟังโซสาบานเสร็จแล้วอลอริโกก็คุกเขายอมรับอันฟังโซเป็นกษัตริย์และสาบานว่าจะพักดีต่อกษัตริย์คนใหม่แต่ว่าอันฟังโซนั้นก็ไม่หลับเพราะว่าลอริโกได้ทําให้เขานั้นต้องอับอายต่อหน้าทุกคนและยังกล่าวหาเขาว่ารู้เรื่องการลอบสังหารครั้งนี้อีกด้วยจากการที่อลอริโกได้มีนเกียดกษัตริย์ขนาดนี้ทําให้เขานั้นโดนในประเทศออกจากอาณาจักรไปเพียงลางําพัง เมนซึ่งตอนนี้รู้ตัวแล้วว่ายัางรักรอลอริโกอยู่เธอก็ตามอลอริโกไปแล้วก็บอกว่าเธออภัยให้กับอลอริโกแล้วและจะขอไปสร้างชีวิตใหม่ด้วยกันสิ่งอลอริโกก็ยินดีอย่างมากถึงจะเสียตำแหน่งไปแต่ว่าก็ได้คนรักกลับคืนมาก็ยังดีหลังจากโดนในประเทศอลอริโกก็ไปอยู่ที่อาณาจักรซาลากูซาของมูตาเมนสหายที่เขาเคยปล่อยตัวไปเขาได้ใช้ชีวิตสร้างครอบครัวอยู่กับจีเมนจนทั้งคู่มีลูกสาวฝาแฝดส,สองคน โดยระหว่างนี้เขาก็ทํางานเป็นฐานรับจ้างหลบให้กับอาณาจักรซาลากุซาเขาร่วมกับสายของเขาอย่างมูตาเมนแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปีเบนยูซุปผู้นาของชาวมุสลิมในคาบสมุทรไอบีเรียเขามีความคิบจะบุกข,ขับไล่ชาวคิดออกไปจากดินแดนสเปนเพื่อยึดครองให้สเปนทั้งหมดเป็นชาวมุสลิมตามเดิมเขาได้รับการสมานพิพกากษากษัตริย์อันคาด้วยแห่งวาเลนเซีย ซึ่งเขาจะใช้วาเลเซียแห่งนี้ยกเป็นฐานยกพลขึ้นบกของกองทัพมุสลิมจากแอฟริกาเพื่อบุกยึดครองดินแดนสเปนทางตอนเหนือกษัตริย์อันฟองโซจึงเรียบเรียกตัวลอริโกกลับมาเพื่อช่วยกันป้องกันการลุกลามของเบนยูซุปลอริโกก็ตอบรับคําขอร้องกษัตริย์อันฟองโซกษัตริย์อันฟองโซได้บอกว่าเขาจะไปลบก,กับเบนยูซุปแต่ว่าลอริโกก็บอกว่าควรจะไปโจมตีเพื่อยึดเมืองวาเลเซียมาก่อนเพื่อเย็ดเป็นฐานที่มัน่นแล้วเขาก็ได้พามูตามีจากเมืองซลาโกสตาเข้ามาลอริโกบอกไปว่า ตอนนี้เขาได้จับมือกับพันธมิตรกับมูตาเมีนจึงตั้งตัวเป็นศัตรูกับเบนยูซูปเพื่อจะเข้าโจมตีวาเลนเซียแต่ว่ากษัตริย์อันฟองโซนั้นไม่เห็นด้วยเขาไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากชาวมุสลิมเด็ดขาดแล้วก็ยืนยันจะไปลบกกับเบนยูซุปโดยไม่มีลาลิโก้รลริโกจึงตัดใจแยกไปทําตามแผนของตัวเองโดยไม่ได้ขึ้นตรงต่อกษัตริย์อันฟองโซเขาทําเพื่อปกป้องบ้านเมืองลาลิโกจะบุกโจมตีผู้ยึดวาเลนเซียลาลิโกได้พากองทัพชาวเคสที่ยินดีติดตามเขาไปรวมมมททััพกบของูตาีน ทำการล้อมเมืองวาเลเซียเอาไว้ส่วนทางด้านกษัตริย์อันฟองโซที่ไปลบก,กับเบนยูซูบโดยเขามั่นใจในทัพของตัวเองจนไม่สนใจคำแนะนำของลอรดิโกและนน่นก็ทำให้เขาหนานต้องแพ้กลับมากษัตริย์อันฟองโซที่รอดตายมาได้เขาได้บุกไปที่พักของเมียและลูกของลอรดิโกอันฟองโซโทษว่าที่เขาต้องแพ้หนานเพราะว่าลอรดิโกไม่ยอมช่วยเขาลบเขาจึงสั่งให้จับตัวเมียและลูกของลอริโกไปขังในคุกใต้ดิน อลอริโกได้ทราบข่าวว่าลูกเมียโดนกษัตริย์อัน,น,อนฟองโซนั้นจับตัวไปเขาจึงตัดใจแยกตัวออกมาจากทัพพันธมิตรเพื่อไปช่วยเมียแล้วก็ลูกของเขาเพราะชีวิตนี้ลูกและเมียของเขานั้นสำคัญที่สุดและในเวลาเดียวกันทางด้านจีเมนและลูลูก็ถูกจับตัวขังคุกเอาไว้ออโดเนชายที่เคยมีเรื่องกับอลอริโกมาก่อนก็ได้เข้ามาเยี่ยมจีเมนเขาได้เล่าให้กับจีเมนฟังว่ากษัตริย์อันฟองโซบอกว่าจะไม่ปล่อยตัวจีเมนจนกว่าอลอริโกจะยอมมามอบตัว เเมนจึงขอร้องให้ออโดเนตพาเธอกับลูกๆหนีไปโดยที่ออโดเนตเคยถูกช่วยชีวิตจากรอนดิโก้มาก่อนและเขาเองก็รู้สึกว่ากษัตริย์อันฟองโซได้ทําเกินไปที่จับตัวผู้หญิงและเด็กมาเป็นตัวประกันเขาจึงตัดสินใจพาเมนและลูกๆหนีไปพร้อมกับนําทหารไปช่วยรอนดิโก้ลบที่วาเลเซียรอดิโกที่เห็นลูกเมียปลอดภัยแล้วเขาจึงกลับไปทําการโจมตีวาเลเซียต่อ แต่ตอนนี้กองทัพเรือของเบนยูซุปก็ใกล้เข้ามาถึงวาเลนเซียแล้วพวกเขาจะต้องรีบยึดเมืองวาเลนเซียมาให้ได้โดยเร็วกองทัพเข้าไปไประชิดกำแพงเมืองและจากนั้นลอริโกก็ตะโกนบอกคนในเมืองวาเลนเซียว่าเขามาอย่างสันเตเขาไม่ได้เป็นสตูกับชาวเมืองสตูที่แท้ทจริงก็คือเบนยูซุปที่จะนำความตายและความพินาศมาให้และลอดิโกก็ได้สั่งยิงใส่เมืองวาเลนเซียแต่สิ่งที่เขายิงเข้าไปในเมืองมันไม่ใช่กระสุนหรือเป็นหินแต่มันเป็นขนมปังจํานวนมาก ชาวเมืองมาเลเซียที่กำลังอดอ,อยากรวมถึงทหารบนกําแพงเมืองต่างวิ่งมาแย่งขนมปังกันกินพราะเจ้าเมืองที่นี่ไม่ได้จจ่ายอาหารให้พวกเขาได้กินเลยทำให้พวกเขาจะอดตายกันอยู่แล้วพวกชาวบ้านและทหารยามจึงยอมลอริโกแต่พวกเขาจะทำการเปิดประตูเมืองให้ทัพของลอริโกเข้ามาในเมืองได้อันคาเดอร์เจ้าเมืองวาเลเซียได้ทราบข่าวเรื่องนี้เขาก็รีบสั่งให้ทหารวังหลวงออกมาฆ่าประชาชนที่ทรยศเขาแต่ว่าประชาชนกับทหารเฝ้าเมืองที่มีจำนวนมากกว่าก็สามารถจัดก,การทหารวังหลวงได้ แต่ก็ได้ฆ่าอันคาเดร์เจ้าเมือง encia, วาเลเซียโดยการโยนตกลงมาจากกำพแพงแต่ทัพของโรดิโกก็สามารถยึดเมืองวาเลเซียมาได้พอยึดเมืองมาได้แล้วพวกติดตามของโรดิโกก็บอกกับโรดิโกให้แต่ตงตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์แห่งวาเลเซียไม่ต้องไปฟังกษัตริย์อันฟองโซอีกแล้วซึ่งหมูตามีนเจ้าเมืองซาลาคุซาเป็นผู้มีสิทธิ์ครองวาเลเซียก็ยินดีที่ให้โรดิโกครองเมืองวาเลเซียแต่โรดิโกก็บอกว่าเมืองวาเลเซียจะเป็นกษัตริย์ของอันฟองโซผู้ที่เป็นกษัตริย์ของเขา มูตาหมินก็รู้สึกเสงอลอริโก้โดนทาขนาดนี้เขายังพักดีอยู่อีกมูตาหมินก็บอกว่าการกระทําของอลอริโก้นั้นช่างมีเกียรติแต่น่าเสียดายที่อลอริโก้รับใช้คนไร้เกียรติแลอลลอริโก้ก็ได้ส่งมงกุฎที่เป็นสัญลักษณ์การปกครองเมืองวาเลเซียให้กับกษัตริย์อันฟองโซกษัตริย์อันฟองโซก็แปลกใจว่าทําไมถึงยกเมืองนี้ให้กับเขาเขาจึงถามกับตัวแทนของอลอริโก้ไปว่าอลอริโก้ต้องการอะไรกันแน่ตัวแทนบอกว่าอลอริโก้ไม่ต้องการสิ่งใดสิ่งนี้มอบให้กับท่าน แล้วตัวแทนก็บอกต่อว่าถึงนายของเขาลอริโกจะไม่ต้องการสิ่งใดแต่ตัวเขาเองนั้นร้องขอให้กษัตริย์อันฟองโซส่งกำลังไปช่วยลอริโกปกครองวาเลนเซียกษัตริย์อันฟองโซที่ประทับใจในความพักดีของลอริโกเขาจึงตัดสินใจไปช่วยลอริโกในการลบส่วนทางด้านเมืองวาเลนเซียเบนยูซุปก็ได้ยกทัพขึ้นบกความเตรียมกำลังเพื่อเข้าโจมตีเมืองวาเลนเซียซึ่งกองทัพของเบนยูซุปจากแอฟริกาเหนือก็ทยอยขึ้นฝั่งเรื่อย ลอริโก้จึงตัดสินใจเข้าโจมตีก่อนที่พวกมันจะขึ้นฝั่งกันหมดลอริโก้เปิดประตูเมืองแล้วนำกองกำลังเข้าโจมตีทัพของเบนยูซุปทัพมมาของทั้งสองฝั่งเข้าต่อสู้กันตามมาด้วยทัพทหารเดินเท้าของลอริโก้ที่ตามมาสมทบทัพของลอริโก้สามารถทำลายทัพหน้าของเบนยูซุปได้โดยตอนนี้ลอริโก้พวกเขาเริ่มได้เปรียบอย่างมากแต่เหตุไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อลอริโก้น,นั้นเขาถูกธนูยิงปักเข้าที่อกบาดเจ็บสาหาัสวกผู้ติดตามที่เห็นอย่างนั้นวกเขาจึงที่คุ้มกกกััันนนลออลริ้บมมาาเขาเขืงใทที ทหารที่ได้เห็นลอริโกได้รับบาดเจ็บก็เริ่มเสียขวัญทหารต่างตะโกนบอกว่าลอริโก้ได้รับบาดเจ็บและพวกทหารของลอริโกก็วิ่งหนีตามลอริโกกลับมาในเมืองตอนนี้ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดแล้วลอริโกถูกนําตัวไปรักษาให้เร็วที่สุดแต่หมอก็บอกว่าบาดแผลที่ถูกยิงนั้นมันเป็นจุดสําคัญไปอย่างมากส่วนทางด้านนอกเมืองเบนยูซุกให้พวกทหารของเขาตะโกนซ้ำๆว่าลอริโก้ได้ตายไปแล้วเพื่อทําให้ทหารของลอริโก้นั้นต้องเสียขวัญต้องสูญเสียผู้นำทัพไป และบันก็ได้ผลจริงๆทหารทุกคนในเมืองวาลงเลนเซียต่างเสียขวัญไปแล้วคนของโอริโกพยายามบอกคนในเมืองว่าโอริโกยังแข็งแรงดีเขายังไม่ตายแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเพราะทหารหลายนายเห็นว่าโอริโกถูกยิงเข้ากลางอกโอริโกที่ได้ทราบข่าวเขาไม่อยากให้สงครามในครั้งนี้ต้องมาแพ้เพราะความตายของเขาเขาจึงเดิอนออกไปทหารและประชาชนแล้วก็บอกไปว่าเขายังแข็งแรงดีและววันพรุ่งนี้เขาจะนำทัพออกไปจัดก,การสตูผู้ลุกลานด้วยตัวเอง พวกทหารและประชาชนได้ยินลอริโกพูดแบบนี้ก็มีความกำลังใจกลับมาต่างตะโกนเรียกลอริโกอย่างคึอกก้องแต่จริงแล้วลอริโกก็ไม่ไหวแล้วหมอประเมินแล้วว่าลอริโกจะมีชีวิตอีกแค่วันเดียวเท่านั้นเขาขอหลองถ้าเขาตายไปให้เอาร่างของเขานั้นออกลบไปกับทุกคนด้วยแล้วกษัตริย์อันฟองโซก็นำทัพมาถึงวาเลนเซียเขาได้ข่าวการบาดเจ็บของลอริโกเขาจะรีบเข้ามาดูทันทีกษัตริย์อันฟองโซเขามาคุกเข่าขอโทษลอริโก อ,อโทษเรื่องต่างๆที่เขาเคยทําไม่ดีกับลอริโกวายลอริโกจึงเรียบรู้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่ากษัตริย์ห้ามคุกเขาให้กับคุณนางและเขาก็ดีใจที่ได้ลบเคียงข้างกษัตริย์ของเขาจากนั้นเขาก็เรียกจีเมนมาบอกว่าเขารักนางและลูกๆอย่างมากและขอให้นางและลูกๆจดจําภาพที่เขาออกลบเคียงข้างกษัตริย์แล้วหลังจากนั้นลอริโกก็ได้สิ้นใจไป เช้าวันต่อมากษัตริย์อันฟองโซพร้อมกับทหารก็ตั้งทัพรอวีรบุรุษของพวกเขานำพวกเขาออกไปลบแล้วลอริโกในชุดอัศวินพร้อมลบบนหลังมมาก็ออกมาลอริโกได้ตายไปแล้วแต่ผู้ติดตามของเขาน้ำศพมาใส่ชุดขี่มา้าแล้วก็พาออกมานำทัพตามคำสั่งเสียสุดท้ายของลอริโกโดยการตายในครั้งนี้ทหารไม่มีใครรับรู้ทำให้ทหารของเขานั้นมีขวัญกำลังใจในการต่อสู้เข้าไปเองพอลอริโกโดนธนูปักกลางอกขนาดหนานก็ยังรอดมาได้แล้วประตูเมืองก็เปิดออก พวกทหารของเบนยูซุปได้เห็นลาริโก้ยังไม่ตายก็ต่างพากันตกใจศพของลาริโก้ขี่มมาพุ่งเข้าใส่สตู้อมทหารกษัตริย์ของ anto, อันฟองโซทหารของเบนยูซุปวิ่งหนีกันไม่คิดชีวิตเบนยูซุปพยายามจะห้ามทหารของตอนไม่ให้หนีแต่ก็ไม่สําเร็จแล้วก็โดนทหารของลาริโก้ที่ตามมาฆ่าตายทัพพัธมิษส,สามารถขับไล่ผู้ลุกลานปกป้องวาเลนเซียเอาไว้ได้และนั่นคือตำนานของเอลซซดนักหลบผู้ยิ่งใหญ่แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ